สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องบ่าวเบียร์ ดั้มซิ่งครับ นี่ พา FC มาชมครับ นี่ตัวช่วยมาถึงแล้วครับ 200 รุ่น 10 เหมือนเดิมครับพี่น้อง นู่น พระเอกเราก็นอนทุ่งนาครับ เรียบร้อยเลย นี่เถ้าแก่ มากับเจ๊ครับ ไป ติดตามภารกิจกันยาวๆ ครับวันนี้ สำหรับการกู้รถขุด SK 200 นะครับผม เอา เดี๋ยวจะทำการเซ่นนะครับ เซ่นเจ้าที่กันหน่อย ไป อย่ายกก่อนเจ้าที่เด้ <laughs> เจ้าของนาเมาก่อนเจ้าที่ <laughs> รถบ่ขึ้นเด้ เออ เอา หลวงปู่กึบก็ให้ลูกกึบนำแน่จ้ะ <laughs> โอ้ย หนักหนาอยู่แล้ว อ่ะ โอเคครับ ไป ติดตามกันนะครับพี่น้อง เอา เถ้าแก่ขึ้นซ้ายครับ ลูกน้องขับขวา <laughs> เจ๊ว่าไปต้องเขาเหรอ ไป ไปชมกันครับ
ครับ ไปตามภาพนี่นะ ไปตามห้อยรถ ไปตามภาพนี่ เรียบร้อย
เออ โอ้ แข็งครับ แข็ง แข็ง เอ้า เจ๊จะกึบมือกันแล้วครับ ไป ไปดูกันครับ โอ้ งานนี้ นี่ ได้งานเลยครับ ไป ไปช่วยเหลือเจ้า SK 200 รุ่น 10 อันนี้ก็ SK 200 รุ่น 10 เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่รู้หรอกครับว่าตัวไหนครับ ผมไม่ค่อยเก่งครับผม เรื่องนี้ต้องถามเสี่ยเต้ยนะครับนะ เอ้ย เฮ้ย คือสียุบปะ อย่าว่าจมเด้อ อันตรายมากครับดินแถวนี้นี่ เนี่ย แมคโครขนาด 20 ตันมาเดินในทุ่งนาครับ เพราะว่าผมรถเกี่ยวนะ ผมยังกลัวเลยครับดินแถวนี้ เอาดูอะ ดูอะ นี่ ยุบเลยนะครับผม อู้ แวดแวดเลยครับ ไป ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะ FC นะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับผม มาแล้วครับ กุ๊บกุ๊บมาแล้วครับ นี่ โอ้ แม่น ทางนี้มาบ่ได้เด้นี่ แต่คนขับเพิ่นฮู้อยู่นะ เพิ่นหยั่งเชิงเบิ่งแล้ว จั่งใดก็ไปได้แท้ล่ะ เพิ่นว่า ไป อู้ งานนี้ไม่ใช่หมูหมูครับ งานนี้ ดูครับ ดู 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 บวบ รวยยบ โอ้ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ แข็งอยู่ครับ แข็งดีครับตรงนี้ ไป เอา ติดเครื่องแล้วครับ ตอนนี้ พี่น้อง ติดเครื่องแล้ว นี่ ต้นไม้ใหญ่ มีต้นเดียวครับ ทางนู้นก็กำลังเดินมาครับ เถ้าแก่ยืนคุมเลยครับนี่ ป๊าด ไม่ธรรมดาครับ เอา ผมก็เดินลุยน้ำเลยครับงานนี้ โอ้ เปียกหอนหำพี่น้อง นี่ อู้ น้ำเริ่มขึ้นเรื่อยๆ ครับ น้ำมันมาพอดีครับ ช่วงนี้ต้อง อู้ พิจารณาเป็นพิเศษนะครับนี่ อ่ะ มาดูมาลุ้นกันครับ ตอนนี้กำลังปรึกษาหารือกันอยู่ครับ ว่าไปทางไหน ถ้าคุณไปบ่ได้เด้ ต้องมาทางนี้ มานี่ได้อยู่นี่ เอา นี่ เถ้าแก่คุมเองครับ สั่งน่าจะเอาตอครับผม นี่ งานงอกเลย โอ้ เฮ้ย
นี่ก็รถก็เป็นหัว นี่ก็แก๊สแน่ เข้าได้
เถ้าแก่นั่งงงเลย เถ้าแก่ส่ายหัวเลย ตา จะลงไปหยัง อย่าไปจับมันหลาย มันสิน่วมก่อน ไป เอา ขุดตอก่อนครับ ขุดตอมาทำที่รองครับ มาชมกันครับ นี่ อู้ ดินน่วมหมดเลยครับ พี่น้องเอ้ย ผมว่างานนี้นี่ ไม่ใช่งานหมูแล้วครับ ไม่ใช่งานหมู ไม่ใช่งานธรรมดาแล้วครับ บอกเลยนะครับผม นี่ อู้ ผมว่ามัวแต่มาเอาตอออกอยู่นี่นี่ รถจมก่อนละมั้งนี่ อู้ แข็งมากครับ ตอแข็งมาก ตอยูคานี้มันเป็น K7 ละมั้งนี่ หลายปีแล้วครับนี่ <laughs> ตอมันอยากแข็งวะ เอา ผมว่า โอ้ ไม่ใช่ธรรมดาครับนี่ ตอนนี้ก็ถึงที่หมายแล้วนะครับ แต่เรามาหาที่รองล้อกันก่อนครับ ไม้ก็หายากครับแถวนี้ โอ้ ขึ้นแล้วหนึ่งตอ เอา เอา งัดทางงัด อึบ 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 อึบหน่อยลูกพี่ อึบหน่อย เออ เอา อึบ โอ้ เอา งัด จะขึ้นแล้ว จะขึ้นแล้ว อีกนิด อีกนิด อีกนิดนึง เออ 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 นั่นแหละ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว แจ๋ว โอ้ งานนี้พี่น้อง เป็นงานช้างเลยนะครับนี่ ความเสี่ยงนี่ 90% ครับ ความเสี่ยง 90% เลย เออ เอา เปิด เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยนะพี่น้อง เรียบร้อย งานนี้ เอา ขึ้นแล้วหนึ่งตอครับ เดี๋ยวรอติดตามผลงานกันตอนต่อไปเด้อ เดี๋ยวผมจะไปบอกเขาไปเอาไม้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ สวัสดีครับ